ต้นอิหยังนี่พี่น้อง ต้นผงชูรส ต้นไชยา ต้นผักไชยา โอ้ย ง่วงนอนพี่น้องเอ้ย ลุกออกมายืดเส้นยืดสาย เป็นไงพี่น้อง บ่าย 2 เกือบบ่าย 3 แล้ว พักผ่อนกันได้บ่ หรือไปเที่ยวไสกัน เฮ็ดงานกันบ่มื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ นี่ก็ออกมานั่งตากแดดเด้อบัดทีนี้ เป็นหยังค่อยออกมานั่งตากแดด เพื่อตาสิสว่างจักหน่อยหนึ่งเนี่ย โอ้ย เบิ่งผักไชยา ข้างๆ ผักไชยานี่ก็สิเป็นไอ้นี่ได้เนี่ย เป็นไอ้บักนาว ต้นบักนาว ผมเอาไอ้เม็ดมัน ผมกินแล้วผมก็เห็นว่ามัน ไอ้เปลือกมันบางดี ผมเอาเม็ดมันไปเสียบไว้ ไปเพาะไว้ในไอ้กระถางน้อยๆ บัดทีนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ผมก็เลยเอามาลงดินไว้เนี่ย ปีหนึ่งแล้วเด้เนี่ย ยาวประมาณ 2 ศอกได้แล้วล่ะ คือสิได้กินหน่วยอยู่ดอก เบิ่งทรงแล้ว นี่ก็มันพี่น้องเอ้ย นี่นะ มันไอ้ที่เขาเอิ้นว่ามันอิหยังนะ มันญี่ปุ่น ผมมันสีม่วงๆ แหม ไอ้นี่ผมดึงถิ่มไปแล้วเนี่ย ไอ้นี่มันขึ้นมาใหม่ มันคือสิมีหัวน้อย หัวเล็กหัวน้อย มันอยู่นำดินนำดอนนี่แหละ มันก็เลยขึ้นมาอีก ผมก็เลย ตอนแรกผมก็ถอนถิ่มไปแล้วล่ะรอบนึง ปีที่แล้ว มันบ่ค่อยได้ดูแลมัน บ่ค่อยได้ดูแลมัน มันก็เลยอยากจะเป็นแมงจักหน่อยหนึ่ง เป็นแมง บ้านผมเอิ้นมัน มันขี้เหล้า มันม่วงอะนะ มันม่วง แต่มันบ่ได้แม่นมันตอม่วงแบบตอเผือก แต่มันม่วงไปเลยนะ ม่วงแบบญี่ปุ่นไปจั่งซั้นนะ เนี่ย มันอยู่หน้าบ้านผมนี่แหละเนี่ย ปลูกไว้หน้าบ้าน โอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แม่นหยังล่ะ คืองางคือคังอยู่ทางบนน่ะ ทางบนน่ะ หลังคาสีแดงๆ ก็เป็นร้านค้านะ มันมีร้านค้าอยู่นั่นร้านหนึ่ง เนี่ยเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบักหุ่งก็ได้เนี่ย บักหุ่งมันแช่น้ำบ่ค่อยดี เนี่ย ผู้ใดอยากกินตำส้มก็มาเอาเด้อเนี่ย กินบ่ไหวดอก ผู้เดียว โอ้ย มันบักพริกอะ นี่ต้นหนึ่งอยู่นี่ บักหุ่งก็ได้เนี่ย เป็นบักหุ่งผู้หรือบักหุ่งแม่ก็บ่ฮู้ เบิ่งทรงคือเป็นบักหุ่งแม่ดอก แต่มันสิเป็นพันธุ์ใดก็บ่ฮู้ ขึ้นอยู่ตรงชายคาพอดีเลยเนี่ย เนี่ย คือสิได้ตัดถิ่มอยู่ดอก บ่เอาไว้ดอก เพราะว่ามันเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่อยู่นำเฮาดอก โอ้ย ออกมาย่างแก้ง่วงพี่น้องเอ้ย ออกมาถ่ายไปก็ฮ้องโอ้ฮ้องโอยไปคือว่าหั่นล่ะ นี่กันหัวกระไดบ้านเนี่ย โอ้ย เป็นหยังล่ะ มด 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 พี่น้องเอ้ย มด มดกัด มดกัด โอ้ย หนีก่อน หนีก่อน เอาละ เอาละ พี่น้องเอ้ย เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มดกัด